โอ้ my god โอ้ดูไม่นานรถนี้สิยังแจมเลย ดู
อ๋อฮะ
ยังแจม ฉันต้องการรถคันนี้อะมีนามันต้องใช้ตังค์เท่าไหร่อะมีนาเฮ้ยไหนใช้ตังค์อะไร
ร้อยห้าสิบ ในการซุ่ม
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ฉันว่า เราไม่สุ่มก็พอพวกเราว่าเราเทพเกินที่จะหารถเทพนี้ได้มาเฮ้ยมีนาวันนี้จะมาผจญภัยในอ่า อ่าโลกแดนทะเลทรายกันซึ่งวันนี้เราจะใช้รถในการขับ กำหมัดและขับรถไปกลางทุ่งทะเลทรายเว้ย แล้วเราต้องใช้รถนี้พุ่งไปถึงหนึ่งแสน กิโลเมตรให้ได้เลยโอเคป้ามีนาเราไปเข้าเกม
ฮะมันสิบกิโลเมตรไม่ใช่หรอหนึ่งแสนนั่นมันคนละอย่าง
อ้าวมันมันมันกี่กิโลเมตรนะมีนา หืม
ถึงยี่สิบกิโลเมตร
อ้าวมีแค่นั้นเหรอนึกว่ามีหนึ่งแสนถ้ามีหนึ่งแสนนี้ไปได้เลยนะแค่สิบยี่สิบกิโลเมตรอ่ะ
เธอต้องดูอ่านข้าง
ชิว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 ๆบอกเลยชิวๆนะ
จริงปะเนี่ย
มาอ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูรถของเราเลยดูซิว่ารถสุดเท่นี้จะพาเราไปถึง หนึ่งอ่ายี่สิบกิโลเมตรไหมไป
โอเค
เนี่ยเปิดประตูเออ
โอ้ไม่เพื่อน
อ้าวเปิดเปิดไงวะเนี่ยมาหนึ่งเปิดเนี่ยเนี่ยเออ
กดค้างกดค้าง
โอเคกดค้างเออถอยประตูเปิดประตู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 เอ้ย
กดค้างแล้วลากเมาส์ กดค้างแล้วลากเมาส์
เอ้ยเปิดประตูให้หน่อยพวกใครได้เปิดประตูให้หน่อยมาเอาละไหนวันนี้จะมาเที่ยวกลางทะเลทรายพร้อมรถสุดหรูของเรา
รถเบนเทน
อืม อ่าโอเคทุกคนลืมคำพูดเมื่อกี้ผมนะครับเออผมแค่ล้อเล่นนะครับเอาไม่มีรถสุดหรูนะเรามีแต่อ่ารถเน่าๆสุดกากนะที่อ่า
รถลากกระป๋อง
ที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้เรา
รถลากกระป๋อง
เป็นอ่าเป็นได้แค่พี่น้องเอ้ยไม่ใช่เป็นอ่าเป็นได้แค่เพื่อนเอ้ยไม่ <coughs> เป็นได้แค่อ่าไอ้กากที่มีแค่รถ ที่มีที่มีแค่รถอ่ากากเศษกระป๋องเศษสังกะสี
มีถามหน่อยมีใครขับรถเป็นไหมเนี่ย
กูขับไม่เป็น โอเคมีนาเราจะประกอบรถไหนดีมีนามันมีหลายรถให้เราเลือกเหลือเกินแต่รถนี้หรูสุดแล้วอาจจะแบกเราได้นะพวกเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีนามีนาเพื่อนเพื่อนประกอบรถแล้วนะวันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนอีกคนนึงนะครับที่อ่า
เอารถ
อ่าไม่ได้อ่าอันนี้หลังไม้นะน้องหลังไม้
ไม่รู้จัก
อันนี้ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับเรานะครับอ่าสวัสดีครับคุณอ่า เอ็มรอนนะครับไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะแต่ว่าหน้าพี่เขาเกย์สุดเลยเนาะเฮ้ยอย่ามานี่ดิเฮ้ยฉันทำมาถึงความเกย์
เอ้ยเหมือน
โอ้มันเปิดข้างหลังได้ด้วย
เควินเธอหน้าเควิน
เฮ้ยเปิดขนาดได้ด้วยเหรอ
ดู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 
โอเคโอเค เราว่าเราควรช่วยเพื่อนอ่าประกอบรถกันนะก่อนที่จะโดนมันด่า
เราเป็นตัววุ่นวายใช่ไหม
ว่าแบบ โอ้
เอาของไปด้วยเอาของไปด้วย
ก่อนที่จะโดนมันด่าว่าโอ้อะไรมาทำไมวะมึงต้องแบกคนเดียวเลยอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ประกอบรถช่วยประกอบรถดิชิปแล้วนะเพื่อนกูขับเป็นไหมเนี่ยเรียบร้อย เพื่อนมึงขับเป็นใช่ไหมบอกกูดิว่ามึงขับเป็น โอเคไอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วแง่หนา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 ไอ้เพื่อนมาแล้วว่ารถตุกตุกบรรทุกถ่านไม่ใช่รถตุกตุกแต่นี่คือรถบัสนะอืมมาแล้วเอ้ยเราออกถนนใหญ่ทะเลทรายความหมายของเราคือการออกจากทะเลทรายนี่นะด้วยรถสุดหรูเอ้ยไม่ยนต้องรถสุดกาก
รถปูแม็ก
ให้
ไอ้ชน
เอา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 เอ้ยชนเอ้ยชนชน
ไม่น่าซนเปิดประตูเล่นเลย
เอาโอเคแล้วเพื่อนมุมมุมเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนมุมโอเคมึงกำลังเดินหน้าใช่ไหม โอเคโอเคเราเจอต้นกระบอกเพชรกำลังชนจังๆเอ้ยเฉียดไปได้นะครับจังหวะนี้เพื่อนขับเป็นไหมเนี่ยเพื่อนอ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่เมาแล้วขับนะครับอันนี้คืออ่าขับตรงๆเลยนะแล้วดูเพื่อนสิมีนา
เล่นประตู
โคตรเทพอ่ะใช้ตีนขับรถอะดูดิ เดี๋ยวแล้วใครเหยียบคันคันเบรกพวกอันไหนเหยียบคันเบรกเอ้ยเอ้ยแต่ว่าไม่ใช่ตูดเหยียบคันเบรกอะโอ้ยตูดนั้นแข็งแกร่งเฮ้ยไม่ใช่ทุยนะโอเคตอนนี้เราเข้าสู่อ่าถนน เฮ้ยคิดดีจริงๆเนี่ยเพื่อนคนนี้เข้าทีมเลยไม่เอาโอ้ขอร้องพูดเลยโอ้โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว ไอ้เนี่ย โอ้ยมันมีหินข้างใน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยล้มเลยเอ้ย
เมื่อกี้ไม่ได้ซนนะ
เดี๋ยวเราไปชนหินตรงนี้ไหมนะ โอเคขอรักเขาพูดเลย กูกำลังบอกว่าเอ้ยเพื่อนคนนี้กูภูมิใจจริงที่เอาเพื่อนเข้าคนนี้เข้ามาด้วยกูกำลังพูดเลยโอ้ประตูประตูประประตูเป็นไรเนี่ยประตูประตู ไอ้ประตูโอ้แขนเป็นลูฟี่เลยนะอืมเอาดิโอ้ยโอ้ยติดประตูโอ้ยติดประตูโอ้ยมันติดใจเธอโอเค แล้วไง
ดันรถดันรถ
เอ้ยเอ้ยนี่ดันรถดันรถอ่ะ เอ้ยไปต่อไงเนี่ยเอ้ยเอาไปกลับตาลปัตรโอ้ยโดนประตูหนีบก็ประตูหนีบโอ้ย
กลับก็ไม่ได้
ประตูหนีบกด F ดิเออนั่นเออเออโอเคโอเค
กลับก็ไม่ได้โอ้
ประตูหนีบประตูประตูมาประตูมาเอ้ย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 ออกไม่ได้อีกโอเคเยี่ยมเลยโอเค
my god
รู้ละบัตรไลแล้วจังหวะนี้ F ออกหลังโอ้ประตูหลังก็พังแล้ว ประตูหลังผิด
ออกแล้วเข้ามือ
อะไรวะเนี่ย เอ้ยกูเอ้ยดอกก็พูดเลยกำลังพูดชมเลยไปชนไปชนขอบหินโอ้ คว่ำเลยรถโอเคเอาเอาละครับคุณอาจารย์มีนาต้องทำไงก่อนครับเนี่ยโอเค
ประกอบประตูกันเถอะ
ต้องเอากระโปรงรถใช่ไหมพี่เอ้ยกระโปรงรถว่ะเอาอ่า นี่ใช่ไหมเออนี่โอ้ย สภาพอืม ก็เลยพวกโอเคโอเคประกอบประกอบประกอบ
ฟองน้ำ
นะต้องประกอบกดเซตอืม อ้าวเฮ้ย กดอ่า F F F ก็คืน F มาโอเคกูหยิบมาแล้ว อ่า
เช็ดรถสักครู่
กดกด C F โอ้จริงด้วยโอเคใส่ไปแล้วแค่กด F ฮะทุกคนมาเดี๋ยวเราเติมยางกัน เติมยาง มาเออ
Okay.
ประกอบรถสุดอ่าอนาถนะฮะเราจะเปลี่ยนรถสุดอนาถอันนี้คันนี้ให้แบบเป็นอ่ารถหรูนะตอนนี้เอาไม่น่าคันไอเนี่ยไม่น่า
แป๊บนึง
จะขัดยังไง
รอสักครู่
โอ้ยออกมานี่อ้าโอ้แขนขาด
ไหน
มันตกไปข้างล่างแล้วพี่แด ตกไปข้างล่างแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแฮมเบอร์เกอร์บนมี
อ๋อฮะ
รูปน้องแมวนี่ไปก่อนเลยมา F มาเลยได้อาหารมาแล้วพวก
อ๋อฮะ
อาหารไปไหน
เอาใส่หลังรถ เอาใส่หลังรถ
อือ หลังรถใช่ไหมไหนหลังรถนี่เหรอไอ้เราเตอร์นี่นะ
นี่นี่ตรงนี้
ทุย เอมา กด F เอามากด E ดีกว่า E E อ๋อ F F F ก่อนโอเคโอ้ my god มันไม่ใช่เบิร์ดแล้วมีนะมันคือดึงมาเลย
โอ้ไม่ เธอกดค้างสิ เธออย่าไปดึง
โอ้ my god ดูสิมีนาเราจะเอาอาหารใส่ในอ่า
นี่ นี่
หลังไอ้สังกะสีนี่จริงเหรอมีนา
ใส่ไปเถอะกินได้ ใส่ไปเถอะแค่เป็นบาดทะยักแค่เป็นบาดทะยัก
<laughs> เป็นบาดพยักตายฮะอืม บอกเลยอะไรถูกใจอะไรไม่ถูกลืมเคล็ดลับความอร่อยฮะอ่านี่นี่กินนี่เลย เฮ้ยนี่ไม่ใช่กินดิต้องเอานี่ไปนี่มีนะ หอมหัวหอมเผื่อแบบ มีเดคิวล่าโผล่มาไง
อ๋อ
เออเผื่อแบบ
อ๋อ
เดคิวล่าโผล่มาแล้วเราต้องแบบเอาไปไล่เดคิวล่าไงเออมันไล่เดคิวล่าได้แต่มันแบบไล่คนในใจเขาไม่ได้หรอกนะ
โอ้ยหนอ โอ้ยไม่เช็ดละ
เออนี่อาหารเบอร์เกอร์ไปด้วย อาละอาหารผลไม้ดีต่อสุขภาพ เออนะกินแล้วสุขภาพแข็งแรงแต่แต่ว่าจะทำยังไงให้เขาแบบกลับมารักเราได้ต้องกินอะไร
กินอะไรมันก็ไม่ทำให้เขากลับมารักเราไม่ได้อยู่ดี
จะได้แค่ดังใจ เออแล้วมีนาแล้วเราจะขัดรถเนี่ยเราขัดยังไงเราขัดไม่ได้พวก
ไม่ต้องขัดแล้วขี้เกียจแล้ว
กดอะไรก็ไม่ได้ เอา
หาฟองหน่อย
เอารถสังกะสีนะเดินไปเนี่ย
นั่นแหละ ยังไงเดี๋ยวขัดไป
ไม่ได้สวยได้ใช้งานเหรอ
ขัดไปเดี๋ยวมันก็เปื้อนอยู่ดี ขัดไปเดี๋ยวมันก็เปื้อนอยู่ดี
โอ้ยหมดความรักเลยเนาะโอ้ยทุยฮะเอ้ย
ขึ้นรถเลยเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
เล่นไม่
ขึ้นรถรอเลย
เอ้
ขอกดดันรถแป๊บนึง
ย สู้ชีวิตมากเอาเอาถังน้ำมันดันดันรถเลยนะโอ้ฟิสิกส์ขนาดไหนเนี่ย
ทำไมมันไม่เท
อื
ทำไมมันไม่เท
ม มันไม่เทอ่ะเธอเอ้ยมันไม่เทเหรอเอง
นายมาใส่น้ำมันให้หน่อยดิ
มันไม่เทว่าเธอเทแล้วไงโอ้ย
มาใส่น้ำมันให้หน่อยดิ
เทใครเธอเทเราไงไม่ใช่ทุย
กดเทไม่ได้ ได้ ใส่เทน้ำมัน
อ้าว ต้องลงใช่ไหมเนี่ย อ้าวก็ต้องลงใช่ไหมโอเคมามา
กดค้างที่ถังน้ำมันแล้วก็จอดนั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยววางแป๊บอืออ่ะดู
เออ ลืมเปิดฝา
เปิดไฟอ่ะ
เออลืมเปิดฝา
เออนั่นสุดยอด สุดยอด โอ้เกมนี้นี่คือจะสอนเราทำทุกอย่างจริงนะฮะแต่ผมแบบเอ้ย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 น้ำมันน้ำมันมันเทมาทางนี้เอ้าน้ำมันเติมเฉย ฟิสิกส์โคตรเอาแล้วเออโอเคจอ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 งั้นแหละนะฮะ
เข้ารถยังเนี่ย เข้ารถยัง
โอ้ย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 เข้าเข้าเข้าอยู่เข้าอยู่เอ้าเอาทำไมไปสู่แล้ววะน้ำมันรั่วไหล
น้ำมันรั่วน้ำมันรั่ว น้ำมันรั่ว น้ำมันรั่ว
เออน้ำมันใส่ดีเออนั่นนะเมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่ใส่ใส่ใส่
โอ้ไม่ได้ขับรถแล้ววันเนี้ย โอ้ไม่ได้ขับรถแล้ววันเนี้ย
เออ โอ้โอ้ยโอ้ยไปไหนแล้ววะ เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
น้ำมันหมดอ่ะ
ไปดิ มามามาใส่เองมาใส่เองมามามา มันจะใส่ยากใส่อะไรขนาดนั้นน้ำมันกด E อือ
เทแล้วแหละ
นี่ดิ
เอาฝาไปจ่อสิเดี๋ยวน้ำมันมันหกหมดอ่ะ
ต้องเอาไปจ่อใช่ไหมโอ้ my god ต้องเอาไปจ่อด้วยสุดยอดฟิสิกส์โอ้ย โอ้โหสภาพจะจ่อไงนี่พี่
ไม่ได้ขับแล้ววันนี้
จ่อมัน
แล้ววันนี้
อัดมัน อัดมันโอ้ย แต่แน่ เอ้ย เอ้ยอะไรวะเอ้ยเอ้ยแต่แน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 ่ บินได้เอ้ยใส่ไปใส่ไป จะต้องจ่อมันจ่อมัน
จะเอ๋
จูมัน
จะเอ๋
เออ
โอ้ย
ใส่ได้ไงเนี่ยพวกเฮ้ย
ใส่ได้ไหม
ไอ้อยู่ไหนเนี่ยมาช่วยกันใส่หน่อย ใส่มันยังไงเนี่ยว่า
ฮะ
มาพวกมา มาใส่มันเลยปะกระทืบมันกระทืบมันมาใส่ใส่ใส่มันใส่อืมอืมไอ้คนละใส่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 ใจเย็น
อยู่ข้างบนเนี่ย เงยหน้าขึ้นมาดิ อยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยบินได้ไงอาดินเฮ้ยอาดิน เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอากู เอาไอ้พวกเราอาดินสองเราอาดินสองไอ้พวก
นี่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 
เราอาดินสอง แหน่แน่นั่นเอาเว้ยอันนี้คือไม่เล่นกันแล้วใช่ไหม อันนี้คือกูได้มาเลยนะโอ้ย เอ้ยเอ้ย
มีวิธีที่ดีกว่านั้น
บินได้เลยมาเอ้ยช่างมันเติมน้ำมันก่อนพวกมาเติมน้ำมันก่อน
น้ำมันมันหมดแล้วมั้ง
โอ้ยโอ้ยน้ำมันโอ้ยน้ำมันโอ้ย
เราเทจนมันหกหมดแล้ว
ฮะเอาจริงดิมันมีหมดด้วยเหรอ
มันมีดิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าไปสิยัดเข้าไปยัดเข้าไป โอเคพวกน้ำมันไม่เทให้แล้วอ่ะ
โอ้จะมืดแล้ว เรายังไม่ได้ออกไปไหนเลยท้องฟ้าจะมืดแล้ว
เฮ้ยเราคืนนี้ไปได้ปะเ
เกวียนเกวียน
ฮ้ยเราคืนนี้ไปได้ปะ นี่ไปได้ปะเออขึ้นมาได้ปะเออเปิดเย็น
Okay.
ไอ้พวกเร็วเร็วรอรอรอ
อ้าวแป๊บนึง
รออยู่รออยู่มามามาขึ้นขึ้น
ขโมยล้อก่อน
เออเทรถใส่ไป เออไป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 เออนั่นนั่นเออนั่นอะไรวะนั่นโอ้ยแต่ละอย่างไป
Okay.
เออหลุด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 
แหมนะโอ้แหมนั่นโอ้ยชนเสาไฟฟ้า เอ้ยแหน่นั่นเอาเอาเอาออกไงเนี่ยออกไงเนี่ยเอาเอาเอาโอ้หมุนหมุน เอาหมุนเอาเอาไปไปไปเออนี่หัวรถนั่นอีกฮะไปอยู่บนหัวเองดิด้วยมา
โอ้ my god
มาไปเลยเราจะไปสู่วันพีซกันเนาะพวกเนาะ
อ่าฮะ เออหล่น
ไปวันพีซวันพีซวันพีซ อะไร อาถึงเกด้วยไม่มอจากกูท้าซื้อเลย
เปลี่ยนกันลากรถเถอะ
แหม เออรันดันรถไหมดันรถไหม
เปลี่ยนกันลากเปลี่ยนกันลาก
ตัวที่ โอเคลากได้เหรอ ลากดิ เฮ้ยนั่นนั่นโอ้โห อยากลำบากเลยเกินว่าพวกพอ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  ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้กูเดินไปก็ได้พวกป้าป้าเราเดินไปเอาเราไม่ต้องเดินละโอเค
Okay.
อ้าว
กูอาดินไปเลย เดี๋ยวเอากูอาดินไปเลย
เดี๋ยววิ่งกลับไปเอาผมอลาดินก่อน
เอากูไม่ต้องขับรถไปกูอาดินไปเลยอาดินไปเลยถังน้ำมันอาดินถังน้ำมันอาดินเฮ้ย
ผมอลาดิน
เฮ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่เหรอ เอ้ยเอ้ย มีนาตามมาทันไหม
ไปแล้ว
มีนา
กำลังตามไป
เราอยู่นี่ไปแล้วผมมาดินก็ไม่ไปแล้ว
ตามมาแล้ว
มาพวกเราคืออาลาดินด้วย
มาดิ ไปแล้วเอ๋หน่อย
เราคืออาดินแอ นบินบินโอ้ยกูรู้โอเค
ตก
เราไม่ไปแล้วฮะ เฮ้ยพวกเราไม่เอารถสกรู มาเป็นแฟรี่กันดีกว่า
นายอยู่ไหน
ยังไงเจอเธอแล้วเธอนั่นใช่ไหมมึงนะ
ฉันอยู่ตรงพื้นฉันยืนมองพระจันทร์เสี้ยว
ยังไงเจอเธอแล้วเจอเธอแล้วยังไงฉันเห็นเธออยู่
ไหน
อยู่ข้างบนเงยหน้าขึ้นมา
ฉันไม่เห็นเธอ กระโดดขึ้นแบบ
ถ้าลงไปเป็น fairy กับเธอมาพวกเรามาเป็น fairy กับเธอรถสรูนั่นช่างมันเถอะเนาะพวกนะ
อ่าฮะ
นะจากเด็กแว้นวันคืนสู่ fairy
แหม ไหน
<laughs> จากเด็กแว้นหวนคืนสู่ fairy สุดยอด คือเราชอบเกมนี้จริงๆเลยนะ
แหมแน่
บินไปบินไปโอ้บินไปเลยฉันจะพาเธอลอย
แน่แน่
ฟิสิกส์อยู่ไหน
โอ้ยบินไปเลยบินไปเลยโอ้ย ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอเฮ้ยเจนเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาเฮ้ย ลิขสิทธิ์มาเจนโอ้ยนอกจากอ่าเราจะสมจริงสามารถเป็นเด็กแว้นได้แล้วนะเราเฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน เราแบบสามารถอ่าไปเป็นอ่า fairy ด้วยนะฮะทุกคน
โอ้ไม่มันมืดเกินไปฉันมองไม่เห็น
เฮ้ยมืดเลยมืดเลย
ไม่มี
เนี่ยแล้วมีนามีไฟฉายไหม เฮ้ย อะไรวะน่ะมีนาข้างหน้ามีป้ายอะไรสักอย่างโฆษณาเหรอ
ฉันไม่เห็นอะไรเลยมันมืดเกินไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมุกเก่ามีนเก่าเว้ย
เก่าแล้วก็ยังเล่นได้โอ๊ยติด จมดินเก่าแล้วก็ยังเล่นได้
เฮ้ย Nope. เฮ้ย
เธออยู่ที่เท่าไหร่แล้วฉันอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ที่
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ย
พันอยู่ที่
เจอสิ่งปลูกสร้าง เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ด้วยมี มึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมึงอยู่กิโลเท่าไหร่แล้วเนี่ยมิง
พัน พันสิบเจ็ด
เลยแล้ว
พันสิบเจ็ด
เอาเฮ้ยพันสิบเจ็ดรอบเก้าร้อย
ฮะ
กำลังไปกำลังไป เรื่องเรื่องกำลังไปกำลังไปอยู่เก้าร้อยหกสิบกว่าเร็วเกินประมาณดินเองเร็วแรงเกินไงแฟรี่แรงเกิน
กินน้ำมัน ดื่มน้ำมันมากินน้ำมัน
นี่เจอแล้วเจอแล้วไม่นะเจอแล้ว
ดื่มน้ำมันมา
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เจอบ้าน มีบ้านคนด้วยเอ้ย เฮ้ย
ไฟฉาย
ไฟฉายไม่น่าไฟฉาย ไฟฉายแล้วเมื่อกี้มีเฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่เฮ้ยสวัสดีครับพี่เอาพี่พี่เอาไอ้ตาเองคุยกันก่อนนะตาเองเอ้ยตาเองตาเองเฮ้ยมันตีไม่ได้ด้วย
เอ้ย ตีอ่ะ ตีอ่ะ
ตาเองโอ้ยตาเองมันโอ้ยมันต่อยมันต่อยตาเองบินก่อนบินหนี
ตีหรอ ตีหรอพายุ
เฮ้ยตาเองโอ้ยเอาจังหวะนี้เอาไงเอาไงจังหวะนี้ซัดกันแล้วซัดกันแล้วจังหวะนี้
ตีหรอโอ้ย ตีหรอ
เฮ้ยพวกมีระเบิดมีระเบิด
โอ้ย
โอเคมีนามีนาระวังมีระเบิดมีนาเอาระเบิดไประเบิดมันระเบิดตูดมันไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้บ้าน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 นี้มันมีระเบิดเราจะล่อมันให้เอาระเบิดไปเลย
ระเบิดไปสิ ไหนระเบิดอ๋อฉันเจอแล้ว
ระเบิดระเบิดหัวมัน
อ๋อฉันเจอแล้ว
โอเคจะระเบิดไงเราไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ย ระเบิดมันระเบิดมันโอ้ยพายุก็เข้าเร็ว ไม่ไม่ไม่ตายก่อนตายก่อนไม่นะไม่นะ เอามาที่อยู่ไหนเอามาวิเศษที่อยู่ไหน
โยนไปแล้ว
โอเคพวกจะระเบิดเลยเออปาไปแล้วปาไปแล้วปาไปแล้ว
ไม่รู้ว่าได้ผลไหมไม่ได้ผล
มีบ้าง ไหนระเบิด
ไม่ได้ผลไหมไม่ได้ผล
ระเบิดระเบิด
ฉันจุดไม่เป็น
โอเคไม่ได้ผลแล้วเราเราเราน่าจะตายกลางทะเลทรายอ่ะ เราเราน่าจะตายแล้วอ่ะพวกมา เราว่าเรารีบไปเถอะไหม
ไปอีก
F ไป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 เงี้ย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 เลยไม่ได้เงี้ยเงี้ยเงี้ยบินเลยมี
น้ำมันหมดน้ำมันหมดอ้าว
มีบินเลยมีไม่ต้องอยู่แล้วนะอยู่ทำไม
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด ไอ้มีมี
หนีอ่ะ
เอามีอยู่ไหนมีไปเรียบร้อย
หนีอ่ะ
เรียบร้อยมีฉันจะแก้แค้นเธอเอง มาฉันว่าฉันว่าฉันใช้น้ำมันได้อยู่
เออลาก่อนเพื่อนฉันตายแล้ว
เอามีเอามีอยู่เอามีอยู่ มีเราข้างหลังหลังมีมีมีหลังหลัง
ฉันตายแล้ว
อ้าว ไปเลยโอ้ชิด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 เฮ้ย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 อย่าทำผมอย่าทำผมพี่โอ้ยพี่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 ครับพี่เองก่อนนะพี่แต่เอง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 ก่อนนะแต่เองแต่เองแต่เองไปหนึ่งนะแต่เองเดี๋ยวขอขอเอาเอามาหยิบดิ
ลาก่อนนะเพื่อน
นี่
นะเพื่อน
ลาก่อนเหมือนกันพวก ตายห่ากลางทะเลทราย พอโดนโปนจนเอ้ยโปนจนวะโจรปล้นเออ อันนี้ระเบิดก็อยู่ข้างๆมือนี่เอง เรียบร้อย ตายแต่เราไปได้สูงสุดหนึ่งพันกว่าไม้อะ โอ้ เราสู้คนไม่เป็นว่ะ